สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรุงธนบุรี FC UPDATE ครับและในช่วงต้นรายการครับเป็นไฮไลท์การทำประตูครับ ของทีมกรุงธนบุรี FC ครับที่พลาดท่าบุกไปพ่ายกับหัวหินซิตี้ครับในครึ่งฤดูกาลแรกที่ผ่านมาครับผม ขอสำหรับในวันนี้ครับทีมงานมีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมครับของทีมกรุงธนบุรี FC ครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ของโค้ชอาภานุวัฒน์ ยินผันครับ ถึงความพร้อมก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้ครับผม ก็สำหรับบรรยากาศการฝึกซ้อมครับและเนื้อหาจะเป็นอย่างไรครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Shaved off her hair, said that she didn't care that life was so unfair. Oh, but all she wanted was to be left alone. He said he missed me, smiled and left a kiss, and I said this isn't it, but baby, please come home and start again. 'Cause all you've ever wanted is gone up in flames. And all you've ever wanted can never stay the same.
ครับผมครับแล้วผู้ชายที่อยู่ข้างๆผมนี้ครับก็คือโค้ชอาภานุวัฒน์ ยินผันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี FC ครับสวัสดีครับโค้ชอาครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โค้ชอาครับผมหลังจากบุกไปเสมอเก๊กคูทับฟ้ามาครับ0-0ครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก่อนที่จะพบกับหัวหินซิตี้ในบ้านของเราครับโค้ชอาได้วางโปรแกรมฝึกซ้อมอะไรไว้ให้น้องๆบ้างครับ
ครับตลอดสัปดาห์ ก็คงจะเป็นเรื่องของการทำเกมรุก ซึ่งเรายังทำได้ไม่ค่อยดีนัก
ครับผม
ขาดการปะติดปะต่อแล้วก็ความต่อเนื่อง ก็คงไปเน้นเรื่องการเข้าทำซะมากครับครับผม
ครับผมโค้ชอาครับ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะพบกับหัวหินซิตี้ครับซึ่งเป็นทีมที่มีโอกาสได้ติดอันดับไปแชมเปี้ยนลีกครับ
ครับ
คิดว่าเนี่ยการบุกมาเยือนของหัวหินซิตี้ครับเขาจะวางรูปแบบการเล่นเกมหรือว่าโค้ชอาจจะประเมินสถานการณ์ออกมาเป็นเช่นไรครับ
ครับผมประเมินจากทีมเขาเนี่ยน่าจะลำบากใจที่จะต้องเล่นกับเรา
ครับ
มากกว่าที่เราลำบากใจที่จะเล่นกับเขานะครับเพราะว่าเราก็คงไม่มีอะไรกดดันเท่าไหร่
ครับผม
แล้วก็สำหรับทีมหัวหินก็คงจะต้องวางแผนเป็นอย่างดีเพื่อที่จะ
ใช่
เอาชนะเราให้ได้
ครับ
ซึ่งจะมีผลต่อการเดินทางของเขาต่อไป สำหรับเราก็คงจะใช้วิธีการที่เราคุ้นเคย
ครับผม
แล้วก็ตาม ทรัพยากรบุคคลที่เรามีอยู่ ซึ่งคงไม่สลับซับซ้อนอะไรครับผมครับ
ครับผมสุดท้ายโค้ชอาก็อยากให้โค้ชอาครับฝากถึงแฟนบอลครับให้เข้ามาชมครับเกมในสุดมันครับในสัปดาห์นี้หน่อยครับ
ครับ ทุกแมตช์ที่เหลือของเราเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันก็มีความหมายทุกแมตช์
ครับ
ไม่เฉพาะว่า เราไม่มีหวังที่จะไปแชมเปี้ยนลีกหรือว่าเป็นช่วงท้ายฤดูกาลผมคิดว่าจากนี้ไป 3-4 แมตช์เนี่ย เราเต็มที่ทุกแมตช์แล้วก็เราคงต้องการกำลังใจจากแฟนบอลเช่นเคย ซึ่งผมหวังว่า แฟนบอลทุกท่านก็คงจะเข้ามาให้กำลังใจเราเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเพื่อที่จะให้เรามีกำลังใจเพื่อที่จะจบฤดูกาลนี้ได้อย่างสวยหรูครับผมขอบคุณครับ
ครับผมและนี่ครับก็คือความมั่นใจครับของโค้ชอาภานุวัฒน์ ยินผันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี FC ครับผม
Start again. 'Cause all you've ever wanted is gone up in flames. And all you've ever wanted can never stay the same. Oh no, this can't be happening. I said, oh no, this can't be happening. Gone to the racetrack, the track, get to my.
ครับผมและที่จบลงไปครับก็คือบรรยากาศการฝึกซ้อมครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ของโค้ชอาภานุวัฒน์ ยินผันครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมกรุงธนบุรี FC ครับผม ก็สำหรับในวันสุดสัปดาห์นี้ครับกรุงธนบุรี FC ครับมีคิวที่จะเปิดบ้านพบกับทีมหัวหินซิตี้ครับผมที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาครับ ในเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ขอเชิญแฟนคลับพันธุ์แท้ทีมกรุงธนบุรี FC ทุกท่านครับเข้าไปให้กำลังใจนักเตะของพวกเรากันเยอะๆครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับทีมงานทุกคนครับนักกีฬาและสตาฟโค้ชต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันที่สนามครับสวัสดีครับ
Up in flames. And all you've ever wanted.